มันกัดอีหลีเนาะ
เอาตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้
กัดได้
มือแห้งได้ไหม
กัดอีลิ้นแล้ว
มันอยู่ในหันนะ
กินไปเลยพี่เนาะ
เออ
อ้าวมากินไปนี่มันกัดชูไปนี่น่ะ
เออ เอาลง
เอาคือมีฮอดไข่แบบ
เอา
เออ
นี้ฮอด
ไว้เด้อเอาอัดไว้เด้ออัดไว้
ยามันใคร
มีฮอดอันอีโปอีเปอีโปอีเป้งเอาเออเลยอีเป้งเอียงกับมี
พ่อจะเอาไปเฮ็ดก้อย
คนคนลงใส่ป่านะ
เอาบัดนี้
คนนั้นมดแดงลงใส่ป่านะ
เออลงใส่พุ่นใส่แก้ว
คุณนะเอาลงใส่แก้วมันนั่นแล้วนะ
มาดิเอาลงถอกเลยถอกเลยถอกเลย
เอา อีเป้งเอียงกับมีเบิดเด้อตอนนี้เด้
เทป่านะลงเลยนะ
อ อีแม่หมดเด้
เทปลาลงเทปลาลง
เอาปลาลง เอาปลาลงเลย เทลงซามันนะเทลงซามันนะกัดสู
ใส่เลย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 
เออ
บะนี่นะบะนี่นะ
เฮ็ดวันนี้
เอาขวดมดแดงใส่เลยไหมขวด
เงาไปเงา
เออเออ
ขวดอยู่ในหันนะใส่เลยเลยนะ
เออเออเออหาสูหาสูกัดกู
เออ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยกินยากเนาะ
หาเรื่องเลย
ว้ายมึงเอามาไว้เมียง
เอา
โอ้ยกลางวงอ้าวกัดกูเนาะ
เอาไว้เดี๋ยวเอาไว้ใส่ก้อยตัวนั้นเออเอาใส่ซ้ำเออไว้ใส่ก้อยไว้ใส่ก้อยไว้สูเอากินวันนี้กินกิน
สั่งเฮ็ดเลย
เห็ดแบบมันได้แซ่บได้นะมันอ้อยๆนั่น
เอาแม่แม่เงาแม่ไว้
เอาเห็ดเลย
เอาบ่วงมาจากก้านเบื่อแล้วอ่ะ
แม่เด้อ เอารถ เนี่ยอยู่เอาแม่
มามา
เอาไม่มาใกล้กูบัดนี้อีนี่
เดินมาแม่จอนมาแม่
เอาไปล่อไปไว้ล่อพุ่นนะ
เอาไว้นี่ก็ได้จาก
จอนมาจอนมา
เออ
เอาไหมจะหนาวไหม
เอาลองมึงดู
อืมเอา
ผมยังกินอยู่
พันใส่นี่นี่เอาเห็ด
เออใส่เลย
อุ้ย
เอาได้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 
เนี่ยยังสองสามตัวเลย
ลุยเลยบูเลยบูเลย
ตัวมันดิ้นยังไง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ่า
มากอกลงจึงบ่อนะ
อืม
ใบกอกแล้วครับ
อืมอืม
หมดกันปาก
มีสมไอ้ห้อยคักแล้วนะ
เออมันจะ ให้กินทั้งถึกกัด
เออ ว้าเออเข้าตากูเออ
บ่มาได้กินทั้งถึกกัด
แมงด้วยเนาะ
ทรมานขนาด
เอาใส่ป่าได้ไหม
กินซอยอะไรเงี้ย
มันบ่เต้นนี่นะอุ้ย
มันบ่เจ็บ
มันลอยแล้วนี่นะป่า
นี่ก็เอาตัวไม้ได้ดึกลงนะ
มันตายเนาะ
อ้าขี้โม่อีสอน
แล้วไม่กล้ากินหรอก
เด้เด้
อืมขี้โม่
เนี่ยน่ะ
เด้
เออ
หันใจอยู่ละหันใจ
อาจารย์เป็นตัวใช่แล้วเลย
เออเออเต้นเต้น
เดี๋ยวเอาตัวเต้นไหมเอาตัวเต้น
ตัวมันเต็มต้องๆมันนะ
บ่
อะจี้เฮ็ดอื
กุ้งบ่มีเนาะกุ้งนะ
มอืม เออเอากุ้งให้เอื้อยนะกุ้งให้เอื้อยนะ
เอาเอาเอา
กุ้ง.